ต้องเอาบันไดมายาวมาแล้วมั้งลิน มันสิหงายเงือบหรือเปล่า เดอะเดียงดางเดอะเดียงดางหงายเงือบงานเข้าเลย สูงด้วยนะครับ มาเด้อเพื่อนๆมาเป็นกำลังใจช่วยกันเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
พี่ จอด ฟังเด้อจ้าน้องตุ้ย
ครับผม
พี่ทำงานเด้อจ้า
อ๋อ พี่ทำงานอยู่
ก็ขอสวัสดี ทุกท่านรอบบ้านก็นะก็แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
ให้กำลังใจ ให้กำลังตกอะไรเนี่ย
กำลังใจ
ตกหนักเลย ฝนอ๋อ
ฝนกำลังตกหนัก
ฝนกำลังตกอ๋อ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 ทางนี้แดดจัดเลยค่ะ
<laughs> ทางนี้เหงื่อโชกเลยครับ
ขอตัวเด้อจ้าตามสะดวกเลยค่ะ พี่มะนาวหวานนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่มากดไลค์กดให้กำลังใจนะคะขอบคุณจ้าฝนตกหนักเนาะ
กดแชร์ให้ นะครับก่อนไปก็กดแชร์ให้หน่อยครับ กดแชร์กดคัดลอกลิงก์ให้หน่อยครับนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ฝนตกหนัก อืม
กดแชร์คัดลอกลิงก์ให้หน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
กดแชร์คัดลอกลิงก์ก็กดมุมบนนะครับ กดมุมสามไข่ปลามุมบนเนาะ กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์เราก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ ผมก็คือแชร์เป็นสาธารณะครับ แชร์สาธารณะแล้วแต่ YouTube เขาจะส่งไปให้ใครเห็นเนาะอันนั้นคือการคัดลอกลิงก์ครับ แชร์คัดลอกลิงก์นะครับมันจะแชร์ง่ายๆนะครับ มาสิบคนก็สิบแชร์อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เป็นอะไรที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าส่งกำลังใจช่วยกันเนาะ ผลักดันนะครับ ผมผลักดันซึ่งกันและกันไป
แน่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 
เดี๋ยวก็คอมเมนต์คุยก็คอมเมนต์ไปเรื่อยๆ
ปีเตอร์คิงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายเป็ด สวัสดีค่ะ คุณมะนาวหวานครับ คุณย่าน้องโปรดีจ้าช่างตุ้ย ดีจ้าน้องลีน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ๆใจดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณยายเป็ด ขอบคุณพี่ปีเตอร์ ขอบคุณเจ๊พร สวัสดีค่ะเจ๊พร สวัสดีจ้า
สวัสดีเฮียคิงครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีเฮียคิงครับผม
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องของช่างตุ้ยนะคะ
กำลังเล่นของสูงอยู่ครับ
ดีจ้าน้องมะนาว บ้านพี่มะนาวฝนตกหนักค่ะ คุณย่าน้องโปดนะคะ เก็บผักหวานเด้อจ้าเด้อ ไปส่งตลาดคุณย่า เอาไปไว้แล้วเครื่องถัง ยอดผักหวาน เอาไปเก็บไว้แล้วครึ่งถังนะคะ จะเอาไปส่งพร้อมกับเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าก็จะได้ประมาณสองกิโล ดูยอดผักหวาน ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ โอ้ทั้งคนยอดพวกงาม
กิ่งมันใหญ่อะยอดมันก็ใหญ่
อืม
กิ่งน้อยยอดน้อย
อืม เลิฟหกค่ะ คุณย่าบอกนะคะ
มีแต่ยอดอวบเลยครับ
เจ๊พรบอกว่าน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
มือเลย
ร้อนแดด อันนี้จัดก็เลย หิวน้ำนะคะ ทาน ทานข้าวด้วยแหละ ทำส้มตำ แป้นหมุนยายบุญ สวัสดีจ้า คุณตุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยายบุญนะคะ เอฟ ซี ยายบุญนะคะ
สวัสดีอาบุญครับ
ยอดกำลังงามเลยค่ะ นำเอามาต้ม ไข่มดแดงใช่ไหมใช่ไหม
<laughs>
บ้านหนูก็ชอบกินอย่างนั้นเหมือนกันเจ๊พร บ้านหนูก็กินอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจคอมเมนต์นะคะ ดีจากคุณยายบุญนะคะ จากเจ๊พรกับคุณยายน้องโปรดนะคะ กับพี่ปีเตอร์นะคะ ปีเตอร์คิงนะคะ
กดให้ได้
มันสูง